สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมานี่ครับ ธุรกิจของ พ่อนะครับเป็นธุรกิจรับมีดเป็นธุรกิจของพ่อผมเองนะครับก็เป็นธุรกิจรับมีดนะครับวันนี้ก็จะพามาชมนะครับเป็น งานรับมีดที่พ่อผมทำอยู่นะครับ นี่เข้ามาที่โรงมีดของเรานะครับ นี่เป็นเมียของพ่อนะครับ อันนี้ก็เป็น มีดที่ พ่อรับจ้างอยู่นะครับเป็นเล่มละเท่าไหร่พ่อ
เล่มละ20 บาท
เล่มใหญ่เล่มละ20 บาทเนาะถ้าเล่มเล็กอะ
10 บาท
เล่มละ10 บาทนี่ลองโชว์รับสักเล่มหนึ่งพ่อ ทำยังไงให้มีดคม เทคนิคการลับมีดของลุงรอดนะครับ ป่ารอดคนสิงห์บุรีนะครับ
หยาบหยาบหยาบ
เอาหินหยาบก่อนนะพ่อ
หยาบ
วางยังไงในวางมุมยังไง
20 องศา
แล้วก็วางถ้ามีดใช้งานทั่วไปแล้วก็ วางมุมที่ประมาณ20 องศาเนาะ ไล่จนเกิดเกสรที่คมนะครับ ถูละข้างละกี่ทีนะพ่อประมาณนะ20 ที
20
ข้างละ20สองฝั่งให้เท่ากันนะครับให้คมตรงเสมอเป็นแนวเดียวกันนะครับ เป็น ฐานรับมีดของพ่อก็นี่ก๊อปไปใช้ได้ครับเป็น ไม้ต่อกันแล้วก็วางบนถังน้ำนะครับ
กลับข้าง
แล้วกลับข้างอีก20 ที นี่ก็เป็นธุรกิจนี่เป็นบรรยากาศโดยรอบของโรงมีด ของผมกับพ่อนะครับ นี่อันนี้เมียพ่อนะครับกำลังทำขนมอยู่นะครับ
มันก็มา
ทำอะไรแม่
เราไม่มี
ทำขนมไม่ นอกจากรับมีดแล้วทางธุรกิจทางขนมนี้ก็กินเองนะครับลงทุนไปจะเป็นพันแล้วนะครับก็ กินเองครับ นี่เตาฟืนของแม่นะครับ นี่เมื่อกลับข้าง20แล้วอันนี้เป็นหินปกติเนาะหินห้าเสือทั่วไป
แล้ว เดี๋ยว
หินห้าเสือแถบก้อนสีขาวหินหยาบก็ได้นะครับ หินรับมีตาคนป่าที่ขายตาม ร้านขายเครื่องมือช่างร้านขาย20 บาททั่วไป
นี่อยากยังอยากอยู่
อันนี้ฝั่งหยาบเนาะ
จะกลับได้เลย
นี่ คมยัง ได้ที่ยัง
ยังกลับ
กลับนี่ไปกลับเป็นฝั่งละเอียดนะครับ
ความละเอียดข้าง20
เอา องศา20เท่าเดิมเนาะพ่อ ก็ หลายขั้นตอนเลยนะครับในการลับมีดก็จะทำให้มีดได้คม เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ระหว่างที่รอพ่อ รับหินละเอียดก็พามาชมโรงมีดนะครับ นี่เป็น โรงมีดนะครับ นี่ เป็น งานที่ ตีไว้หรือขัดใบ นี่นะครับ เป็นหมาประจำโรงมีดของเรานะครับ มีชุดนี้ที่จะเตรียมใส่นะครับ แล้วก็ชุดนี้ เหลือเก็บงานที่จะส่งลูกค้านะครับ มาแทนอันนี้ก็จะเป็น ตีขึ้นรูปไว้นี่นะครับ นี่ก็ชอบใช้ค้อนแบบนี้ค้อนญี่ปุ่น ตีให้แรงดีครับน้ำหนักประมาณ2 กิโล วนกลับมาที่พ่อมีดที่คมเนี่ยนะครับก็ การกรีดกระดาษเนี่ยก็เป็นตัวชี้วัดระดับหนึ่งแล้วก็เรื่องของการ ระดับความคมของมีดนะครับแต่ส่วนว่า มีดเนี่ยจะรักษาความคมได้ดีหรือไม่จะฟันได้นานคมนานเนี่ย จะขึ้นอยู่กับการชุบแข็งอีกครั้งนะครับ แต่ถ้ามารับมีดของพ่อนี่ก็ต้องกรีดกระดาษเข้าเนาะพ่อเนาะ ต้องให้คมเลย เดิมแล้วเนี่ยป๋าก็มีอาชีพ ปาดตาลนะพ่อขึ้นต้นตาลน้ำตาลโตนดที่สิงห์บุรีนะครับ นี่มันก็มารับจ็อบรับมีดที่แม่ฮ่องสอนนะครับ นี่จากคนขึ้นต้นตาลเนาะ มาเป็น ช่างรับมีดนะครับ ถ้าใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาที่แม่ฮ่องสอนก็นำมีดมารับได้ครับเล่มละ10 บาทเล่มใหญ่20 บาทครับ ผ่านไปแล้ว5 นาทีนะครับยังไม่เสร็จเลย ได้ไหมยังเนาะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนี่ไอ้เป็น แปลงผักของแม่นี่ ภูเขาข้างหลังนี่ก็ ใบร่วงเกือบหมดแล้ว มันมีนี่ครับ มีแปลงผักของแม่เล็กๆน้อยๆมี ต้นสมุนไพรครับนี่ มีต้นสมุนไพรด้วย กลับมาที่มีดเล่มเดิมก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิมนะครับรอกันก่อน ป่าบอกว่าใจเย็นๆนะครับ ก่อนที่เราจะ นำมารับเนี่ยถ้าเกิดใบมีด มีสนิมเยอะอาจจะต้องนำไปขัดด้วยเครื่อง KMG ด้านหลังก่อนนะครับแล้วก็ นำมารับด้วยมืออีกครั้งหนึ่ง นี่พ่อแกชอบรับแบบหินแบบนี้นะครับแกบอกว่าคมดีครับ นี่ คนโบราณนะครับ เก็บเกสรหรือว่าเส้นเซอร์เดตของมีดเนี่ย ก็จะนำพ่อจะนำไปรูดกับ หนังนะครับ ถ้าใครไม่มีก็เป็นผ้ายีนหรือเข็มขัดหนังก็ได้นะครับ รูดเก็บ เกสรคม ผม โอเค